สวัสดีครับ มาทราบผลฟุตบอลของคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ เริ่มที่ไทยลีกนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดชนะ บี จี พี ยู หนึ่งต่อศูนย์ ระยองเสมอ อยุธยายูไนเต็ด สองต่อสอง เมืองทองแพ้ให้กับราชบุรี หนึ่งต่อสาม แบงคอกยูไนเต็ดแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง คู่นี้สุดมันเลยนะครับ ส่วนตารางคะแนนที่ หนึ่ง ยังเป็นบุรีรัมย์ที่ สอง ราชบุรีที่ สาม แบงคอก ที่ สี่ เชียงรายยูไนเต็ดที่ ห้า การท่าเรือนะครับ ส่วนท้ายตารางที่ สิบสี่ พลังการ สิบห้า ชลบุรี สิบหก อุทัยธานีนะครับ ต่อกันด้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ฟูแล่มชนะแบล็กฟอร์ด สามต่อหนึ่ง ซันเดอร์แลนด์เสมอแอสตันวิลล่า หนึ่งต่อหนึ่ง ปอร์ตสมัธเสมอนิวคาสเซิล ศูนย์ต่อศูนย์ อาร์เซนอลเสมอแมนซิตี้ หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนนะครับ ที่ หนึ่งลิเวอร์พูลมี สิบห้า แต้ม ที่ สองอาร์เซนอลแข่ง ห้า มี สิบ แต้ม ที่ สาม สเปอร์แข่ง ห้า มี สิบ แต้ม ที่ สี่ปอร์ตสมัธแข่ง ห้า มี สิบ แต้ม ที่ ห้าคริสตัลพาเลซแข่ง ห้า มี เก้า แต้มนะครับ ส่วนท้ายตารางที่ สิบเจ็ดแบล็กฟอร์ดแข่ง ห้า มี สี่ แต้ม สิบแปดแอสตันวิลล่าแข่ง ห้า มี สาม แต้ม สิบเก้าเวสต์แฮมแข่ง ห้า มี สาม แต้ม ยี่สิบวูดแฮมตันแข่ง ห้า ยังมี ศูนย์ แต้มนะครับ ต่อด้วยบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตแพ้ให้กับยูเนียนเบอร์ลิน สามต่อสี่เลเวอร์คูเซนเสมอกลัดบัค หนึ่งต่อหนึ่ง ดอร์ทมุนด์ชนะโวล์ฟสบวร์ก หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนนะครับที่ หนึ่ง บาเยิร์นแข่ง สี่ มี สิบสอง แต้ม ที่ สอง ดอร์ทมุนด์แข่ง สี่ มี สิบ แต้ม ที่ สาม ไลป์ซิกแข่ง สี่ มี เก้า แต้ม ที่ ห้า โคโลนแข่ง สี่ มี เจ็ด แต้ม ซังเปาลีแข่ง สี่ มี เจ็ด แต้มนะครับ ส่วนท้ายตารางนะครับ อันดับที่ สิบห้าฮัมบูร์เกอร์เอฟพาวแข่ง สี่ มี สี่ แต้มเอาส์บวกแข่ง สี่ มี สาม แต้มกัสบัตแข่ง สี่ มี สอง แต้มไฮเดนไฮแข่ง สี่ ยังไม่มีแต้มนะครับ ต่อด้วยลาลิก้าของสเปนนะครับ บาเลนเซีย ชนะแอตเลติกบิลบาว สองต่อศูนย์ ดาโยเสมอกับเซลต้า หนึ่งต่อหนึ่ง มายองกาเสมอกับแอตเลติโกมาดริด หนึ่งต่อหนึ่ง เอเซ่ชนะเรอัลโอเวียโด หนึ่งต่อศูนย์ บาร์เซโลนาชนะเคตาเฟ่ สามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ หนึ่ง เรอัลมาดริดแข่ง ห้า มี สิบห้า แต้ม ที่ สอง บาร์เซโลนาแข่ง ห้า มี สิบสาม แต้ม ที่ สาม เบอาเรอันแข่ง ห้า มี สิบ แต้ม ที่ สี่ เอปเปิลยอนแข่ง ห้า มี สิบ แต้ม ที่ ห้า เอเซ่แข่ง ห้า มี เก้า แต้มนะครับ ส่วนท้ายตารางนะครับ อันดับที่ สิบเจ็ด เรอัลโอเบียโดแข่ง ห้า มี สาม แต้ม สิบแปด เรอัลโซเซดัดแข่ง ห้า มี สอง แต้ม อันดับที่ สิบเก้า มายองกาแข่ง ห้า มี สอง แต้ม อันดับที่ ยี่สิบ คิโรนาแข่ง ห้า มี หนึ่ง แต้มนะครับ ต่อไปเป็นเซเรียอาของอิตาลีนะครับ คู่แรกอูดิเนเซ่แพ้ให้กับมิลาน ศูนย์ต่อสาม ลาซิโอแพ้โรม่า ศูนย์ต่อหนึ่ง โตริโนแพ้อาตาลันตา ศูนย์ต่อสาม โคโมเนเซ่เสมอปาม่า ศูนย์ต่อศูนย์ ฟิออเรนติน่าแพ้ให้กับโคโม หนึ่งต่อสอง อินเตอร์ชนะซานซูโอโล สองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนนะครับ ที่ หนึ่งยูเวนตุสแข่ง สี่ มี สิบ แต้ม ที่ สอง นาโปลีแข่ง สาม มี เก้า แต้ม ที่ สาม มิลานแข่ง สี่ มี เก้า แต้ม ที่ สี่ โรม่าแข่ง สี่ มี เก้า แต้ม ที่ ห้า โอตาลันตาแข่ง สี่ มี แปด แต้มนะครับ ส่วนท้ายตารางนะครับ อันดับที่ สิบเจ็ด ฟิออเรนติน่าแข่ง สี่ มี สอง แต้ม สิบแปด ปาม่าแข่ง สี่ มี สอง แต้ม สิบเก้า ปิซ่าแข่ง สาม มี หนึ่ง แต้ม ยี่สิบ เลเซ่แข่ง สี่ มี หนึ่ง แต้มนะครับ ต่อกันด้วยลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ เบสชนะนีสสี่ต่อหนึ่ง ลองชนะลอตสามต่อศูนย์ ปารีส เอฟ ซี แพ้ให้กับสตาร์บูกสองต่อสาม โมนาโก ชนะเม็ดห้าต่อสอง เลอาฟเสมอ ลอริยองหนึ่งต่อหนึ่ง โอแชร์ชนะโตลูสหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ส่วนตารางคะแนนนะครับ ที่หนึ่ง เอเอช แข่ง สี่ มี สิบสอง แต้ม สอง โมนาโกแข่ง ห้า มี สิบสอง แต้ม สาม โอแชร์แข่ง ห้า มี สิบสอง แต้ม สี่ สตาร์บูกแข่ง ห้า มี สิบสอง แต้ม ห้า ลอตแข่ง ห้า มี สิบ แต้ม ส่วนท้ายตารางนะครับ สิบห้า เลออาฟแข่ง ห้า มี สี่ แต้ม สิบหก นองแข่ง ห้า มี สี่ แต้ม สิบเจ็ด ลอริยองแข่ง ห้า มี สี่ แต้ม สิบแปด เม็ดแข่ง ห้า มี หนึ่ง แต้มนะครับ